อ่ะมีคนถามเข้ามาว่ายิ่งออมเงินยิ่งจนลงทำยังไงให้มีฐานะที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วอะไรแล้วฟังข้อนี้เหมือนกันคุณก็อาจจะได้ไอเดียอะไรดีมากขึ้นก็คือการที่เราออมเงินออมเป็นเงินแบบที่รัฐบาลรัฐผลิตขึ้นมาคือมันสามารถผลิตเท่าไหร่ก็ได้ถูกปะฉะนั้นพวกนี้มันจะเสื่อมค่าไปเรื่อยๆตามกาลเวลาประมาณนี้ให้เราออมเปลี่ยนจากการที่เราเหนื่อยแทบตายเพื่อแลกเป็นเงินมาเอาแรงงานไปแลกเอาหยาดเหงื่อไปแลกมาเนี่ยเราแปลงมันเป็นทรัพย์สินที่มนุษย์ไม่สามารถคือไม่มีใครสามารถผลิตขึ้นได้ตามอำเภอใจเช่นทองคำผลิตเพิ่มขึ้นไหมได้ไหมได้แต่มันไม่สามารถผลิตเยอะขึ้นได้จากสิ่งที่มีอยู่ฉะนั้นมันจะไม่เสื่อมค่าเร็ว จริงๆที่พิสูจน์มาหลายพันปีนี้มันก็ไม่เสื่อมค่าฉะนั้นอ่ะเก็บเป็นทองคำไหมความเสี่ยงต่ำสุดแต่ก็มีโอกาสหายใช่ หรือเก็บเป็นที่ดินไหมที่มันไม่สามารถผลิตเพิ่มได้โดยทางเศรษฐศาสตร์แล้วไม่สามารถผลิตเพิ่มได้คือผลิตเพิ่มมันไม่คุ้มกับการใช้สิ่งที่มีอยู่ หรือเก็บเป็นอะไรที่แบบอ่ะนาฬิกาแบรนด์เนมไหมอ่ะไม่สามารถผลิตเพิ่มได้เพราะว่า แบรนด์เลิกผลิตแล้วในรุ่นนั้นๆอ่ะแบบนี้เป็นต้นได้ไหมหรือเก็บเป็นอะไรก็ได้ที่ผลิตเงินต่อให้เราเยอะกว่าเดิมนึกออกไหมอ่ะอย่างเช่นของกรณีอย่างครูตี๋อย่างเงี้ย เงินเก็บเงินออมที่มีบางส่วนก็ไปซื้อรถปล่อยเช่าเอาไปซื้อของปล่อยเช่าอ่ะแบบนี้มันเป็นการเอาเงินไปต่อเงินให้มันเป็นเงินที่ก้อนใหญ่ขึ้นผลิตเงินแทนเราคือเอาเงินไปทำงานแทนเรานี่เป็นพลังทวีเนี่ยมันคือช่องทางของ การออมที่ถูกต้องเท่านั้นเลยถ้าใครออมเป็นเงินจะสังเกตว่าจะจนลงเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นรุ่นปู่ย่าตายายของเราเนี่ยออมเงินมาสัก ในยุคนั้นเอาสัก 1,000 บาทในยุคของคุณตาคุณยายเราอะก็แบบทอง บาทหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทถูกปะ แล้วมาปัจจุบันทองไอ้เงิน 1,000 บาทนั้นอะ ไม่นับพวกเหรียญหรือแบงค์ rare item นะ ก็จะแบบ ทองสตางค์หนึ่งยังซื้อไม่ได้เลยถูกปะแต่ยกเว้นนะแบบถ้าเรื่องไปเก็บเหรียญที่มันมีมูลค่ามันก็จะอีกแบบนึงนะแต่ครูตี๋ไม่นับครูตี๋นับเป็นส่วนใหญ่ว่าถ้าเก็บเป็นเงินเราจะจนลงเสมอฉะนั้น อย่าเก็บเป็นเงินให้เก็บเป็น ทรัพย์สินที่ข้อแรกนะ เป็นอะไรก็ได้ที่มนุษย์ไม่สามารถผลิตเพิ่มเติมได้ เช่นทองคำ หรือ นาฬิกาแบรนด์เนมที่แบบเอ้ยเจ้าของแบรนด์มีความน่าเชื่อถือที่จะไม่ผลิตซ้ำอีกเมื่อแม้ต่อให้ได้เงินมากขึ้นอ่ะชัดเจนพวกโรเล็กซ์พวกปาเต็กพวกอะไรพวกนี้ที่เขาจะเลิกผลิตแล้วเลิกผลิตแล้วราคาจะขึ้นเพราะว่าเป็นของที่ มีจำนวนจำกัดแต่จำนวนเงินถูกผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉะนั้น ไอราคามันก็จะตามไปด้วยเพราะเงินเยอะขึ้นมันก็จะเป็นราคาที่มากขึ้นไม่ใช่เก็บแล้วมันขึ้นโดยอัตโนมัติไม่ใช่แต่เพราะเงินมันเยอะขึ้นตลอดเวลาทองคำเนี้ยผลิตเพิ่มขึ้นไม่ได้นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดินผลิตเพิ่มขึ้นไม่ได้ อ่ะกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นทรัพย์สินที่ผลิตเงินให้กับเราผลิตกระแสเงินสดให้กับเราอ่ะครูตี๋ยกตัวอย่างของตัวเองก็คือรถเช่า หรือซื้อของมาขาย มันก็คือการเอาเงินเนี่ย ไปซื้อของมา100แล้วมาขายเป็น120ตรง20 บาทนั้นเป็นค่าแรงค่าการตลาดที่เราทำตรงนี้จนกว่าจะส่งมอบให้ถึงลูกค้าเห็นไหมก็ผลิตเงินเพิ่มให้เราแทนที่ว่าเราจะทำงานขายแรงขายเวลาเราตลอดเวลาอันนี้เป็นงานที่แบบเลี้ยงชีวิตแต่เราเอาเงินเราไปทุ่นแรงมาเฮ้ยได้20งั้นถ้าลง 1,000 ก็ควรจะได้200เห็นไหมเราก็จะได้มากขึ้นแล้วถ้าเราลง 10,000 นะอ่ะวันละ 2,000 ละเห็นไหมถ้าเราลงสัก100,000เฮ้ยวันละ 20,000 แล้วนะ แต่การขยายสเกลอย่างนั้นคุณก็ต้องศึกษาด้านการตลาดเอาว่าทำยังไงให้ขายได้ขนาดนั้นและต้นทุนต่ำที่สุดในกำไรที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้การที่ทำกำไรสูงไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเอาเปรียบใครแต่มันหมายถึงว่าคุณกำลังตอบแทนตลาดอย่างสะสมและเร่งด่วนตลาดจึงให้ค่าคุณขนาดนั้น เก็ตข้อนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องทำไมยิ่งออมยิ่งจน เพราะว่าคุณแค่อาจจะออมผิดวิธีเท่านั้นฉะนั้นเวลาออมออมให้ถูกวิธีออมในสิ่งที่ไม่มีใครสามารถจะแย่งความมั่งคั่งหรือแย่ง ทรัพยากรไปจากคุณได้คือไม่ใช่แบบคุณไปออมอะไรที่แบบ คนผลิตเพิ่มได้อะคุณออมเป็นผลไม้อะแป๊บเดียวก็เน่าหมดแล้วใช่ไหมต้องออมเป็นอะไรที่มันไม่เปลี่ยนแปลงและไม่มีใครสามารถผลิตเพิ่มได้แล้ว คุณจะค่อยๆมั่งคั่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปโอเค อย่างชื่อเสียงเนี่ยก็เป็นทรัพย์สินเหมือนกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ